ครับพี่ครับพี่ครับพี่ ครับพี่ เท่าไหร่นะ สามสิบใบใช่ป่ะสามสิบใบได้เงินเท่าไหร่สี่แสนใช่ป่ะ สามสิบใบได้เงินสี่แสนใช่ไหมคุณชนะใช่ไหมคุณดู
รวย
ใช่ไหม
ถือศพถือศพ
ได้เงินเท่าไหร่ หนึ่ง เอ็ม หรอโอ้โหหนึ่ง เอ็ม สบายสบายหนึ่ง เอ็ม สบาย เตะตังหนึ่ง เอ็ม อ่ะ
เร็วเดี๋ยวตำรวจมา
ส่งไปใครใครถือศพดิถือศพดิถือศพถือศพ
เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ย
เดี๋ยวตำรวจมันมา
เอาละเว้ย
หยิบศพไปดิ
หนึ่ง
ไอ้ผมต้องไปเอารถ
สองสาม
รู้เว้ย
ห่อดีห่อดี
มันมันรีมันรีเวลาป่ะ
กู
รีเวลาป่ะ อ๋อมันรีเวลา
เฮียอะไรล่ะ
ไม่ใครไม่รู้มาทิ้งเนี่ยพี่
ใครได้ศพออกไปเลย
มึงอย่าทะเลาะดิมึงอย่าทะเลาะกันดิ มึงอย่าทะเลาะกันดิ เอางี้ไอ้ลักกี้ ถ้ามึงช่วยแก๊งได้เยอะเท่าไหร่เดี๋ยวกูเอามึงกลับมามึงฟังกูไอ้น้องชายพี่ มึงโชว์ให้กูเห็นหน่อยให้จดจำหน่อยไอ้ลักกี้ ไหน ไปขับรถจริงๆไหมเมื่อกี้ผมเห็นมันเป็นตำรวจอยู่ โอเคไม่กลับแล้วโอเคไม่กลับแล้วก็ตายซะมึงไอ้เหี้ยไปไปไหนก็ไปซะครับ ไปซะอุ้ยคนดูเสียงเพลงหน่อย ไปซะไอ้ โอ้ยอย่าแปลงกูผมด้วยแต่ตึงนะเนี่ย แต่มันอ่ะนะผมอ่ะจะทำนายไว้นะผมว่ามันอุ้มได้อยู่แล้วพวกเนี้ยมันอุ้มได้อยู่แล้วแต่แค่ช้าเร็ว แค่ไหนแต่มันต้องใช้เวลามันไม่จบไวๆแน่สามสิบใบอะ แต่มันต้องใช้เวลานิดนึง อ้าวแบงค์ยังไงดิยังไงน้อง
ไล่อยู่คันนึงเนี่ย
ยังไงดิยังไงดิยังไงดิเฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ย เอาดิ มึงตึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ครับพี่ชาย
เย้ ไม่เคยตั้งแต่ตั้งแต่พี่อยู่ เจ เค มายังไม่เห็นลายอุ้มเองเลยนะนี่ได้เห็นแล้วว่ะ เหี้ย
มันมันมันไม่เหมือนกันพี่มันอุ้มไม่เหมือนกัน อันนี้มันเห็นตลอดเวลา
โอ้ยแต่ขับรถอย่างโหดเลยว่ะเฮียสมแล้วที่แบบว่าพี่โยนโยนงานให้อะเนาะแล้วมึงเอาให้พี่ตลอดอะเนาะ จริงนะมึงคือหนึ่งในคนที่กูไว้ใจนะไอการอุ้มอะ
ครับพี่
เออจริงจริง
แต่ผมดึงดึงให้เพื่อนนะเพื่อนเล่นนอกเมือง
อืมอืม โหดจัดโหดจัดหนึ่งล้อโอ้โหทำไมกี้ช็อตนี้ช็อตเมื่อกี้หนึ่งล้อนี่โหดจัดเลยนะนี่ใครดิ ลักกี้อ่ะใครวะ เมลอนเหรอเมลอนอยู่เหรอ เอาแตกแล้วเหรอ แตกยังก็
โดนไล่อยู่เหมือนกัน
อุ้ยเฮียเฮ้ย เอาดีไอ้แฟง เก่งนะเนี่ยไอ้เฮีย ทันไหมตำรวจ โอ้ยเหี้ย ไอ้แผงมึงขับรถตึงไปไอ้น้องแบ่งคนอื่นเล่นด้วยดิ
ของครับพี่ของครับ
เฮียมึงตึงเกินแบบนี้มันจะเป็นบ้าเป็นบออะไรแฟง ยอมดีกว่ายอมดีกว่าไอ้แฟงขับรถตึงงี้ยอมดีกว่า ยอมดีกว่ายอมดีกว่าเท่าไหร่กระเป๋าเลขอะไรเดี๋ยวโอนตังค์จ่ายให้เลย
โอนจริงไหมครับ
ยอมดีกว่ายอมดีกว่าไม่ยอมดีกว่ายอมดีกว่าโหดเกินยอมดีกว่า ยอมดีกว่า ยอมดีกว่าแฟงยอมแล้วนะ
ตำรวจมาอยู่ครับพี่พี่ยังมีหวัง
โอ้ยจะเออแล้วเหลือสามนาทีแล้วเนี่ย อ่าไอ้แฟงเวลาคูณสอง ไอ้แฟงเวลาคูณสองนะ
ใช่เหรอพี่
อย่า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  เฮ้ย
โอ
เฮียตูดตูด
้ โอ้ นี่อ่ะ
มึงไหว มึงไหวน้องมึงไหวมึงไหว ใจเย็นมึงไหวมึงไหว
โอ้รถโง่ครับพี่รถโง่
โอ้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 แฟงแฟง
สวย
แฟงแฟง ไหวน้องมึงไหวมึงชิวมึงชิว ตีตำรวจปะเนี่ย แต่ผมอยากให้มันตีตำรวจนะผมอยากให้มันเปลือง ทางเดียวที่เลี้ยวผ่านอ่ะจะอุ้มพวกผมเออได้นะเว้ยคือตีตำรวจ
สุดยอด
ผมมองผมมองวันนี้นะ
เอ้ยเกือบ
โอ้ยเฮียตึงจัดเลยว่ะ ไม่รู้เหมือนกันครับอ่าเฮียตำรวจตกน้ำปั๊ม ตำรวจกี่คนยี่สิบกว่าคน การอุ้มก็ต้องหวังพึ่งไอ้บ๊อบกับไอ้ก๊อตแหละ เราจะบวกกันจริงๆอะหวังพึ่งสองคนนี้แล้วก็เราหน่อยเราก็น่าจะได้อยู่นะพูดถึง แต่บ๊อบกับไอ้ก๊อตน่าจะเป็นคนที่เราไว้ใจที่สุดละ อานาวินก็ได้นะอานาวินก็เก่งอยู่นะอานาวินอะ อานาวินก็เก่งอยู่ แต่ความจริงมันน่าจะให้ตำรวจกดเคสได้นะเว้ย
แทงตำรวจก็โดนปรับแค่หมื่นเดียวนะแทงตำรวจโดนปรับแค่หมื่นเดียวนะบอกไว้ก่อนโดนด้วยเหรอ
โดนยึดอาวุธดิใช่ปะ
มันยังไม่มียึดอาวุธเลยนะ ยังไม่เห็นกูไม่เห็นกดยึดอาวุธนะมีแต่โดนปรับ อุ้มอยู่อุ้มอยู่
ตำรวจช่วยด้วยตำรวจช่วยด้วยได้ไหมช่วยด้วยครับไม่อยากเอ๋อครับ ไม่อยากเอ๋อครับผม ดักไอ้อะดักปั๊มอะผมบอกเลยดักปั๊มเนี่ยเฟี้ยวจัดเลย ดักปั๊มอะเฟี้ยวจัดเลย มันมีฮอไหมวะผมอยากรู้ มันมีฮอไหม ไอ้ตึกอันนี้อุ้ยมันขับดีอะเนี่ยไอ้เฮียแฟรงค์เนี่ย ถ้ามีฮอก็ได้อยู่ เออเอาจริงๆทางที่เออก็คือทางที่ขึ้นตึกพวกนี้แหละถ้ามัน ไม่เอาฮอมาไล่อะ
พี่พี่ผมอยู่มุมอร่อยผมเลยนะพี่เวส
เอาฮอมาชนมาเร็ว
ตำรวจวนอยู่นะ
สวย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  สวยสวยสวย อืม ไม่เออถ้าฮอมาถ้าฮอมาไม่เออแต่ฮอต้องมานะตำรวจข้างล่างต้องวอบอกฮอ แต่เอาจริงนะเว้ยฮอต้อง
ผมอยู่บนนะ
โอ้ยมันตีตำรวจกันว่ะมันตีตำรวจกันว่ะมันตีตำรวจกันว่ะ
มันวนอยู่นะ
สวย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  สวยสวยถ้ามันตีตำรวจเนี่ยสวยจัดเลยผมผมอยากให้มันตีตำรวจจัดเลย
อีกกี่นาทีวะได้จับเวลาปะ สิบสิบเยอะปะ
พวกผมมีกันเท่าไหร่สิบกว่าคนปะสิบสิบสิบไม่กี่คนนะ สิบไม่กี่คน เออแต่ยี่สิบเหมือนน้อยไปใช่ รู้สึกเหมือนกันยี่สิบเหมือนจะน้อยไปด้วย ใช่ใช่ยี่สิบเหมือนจะน้อยไป ต้องประมาณยี่สิบห้านะกำลังดีเพราะว่ามันอุ้มมันอุ้มแล้วกว่าตำรวจจะเตรียมตัวมันก็กินเวลาไปห้านาทีแล้ว
เฮ้ย ขวาง ขวางขอ ขวางลายเหินสักคันได้ปะ เหมือนตำรวจมันจะเหินนะ ขวา ขวางขวางลายเหินไว้ให้คันหนึ่งได้ปะ โอเคโอ้แย่งกันขวางจัดตำรวจเหินมาหากูละ
ตำรวจมึงเอาฮอมาสวยเอาฮอมาชนสวย
ฮอมาผมแล้วเว้ย
สวยสวยสวยมึงเอาฮอมาไล่มันชนมันจบเลยถ้าชนมันนี่คือจบเลย
เดี๋ยวผมจะถ้าฮอมาผมลงไปเล่นข้างล่างนะผมจะวน นี่นี่ฮอฮอมาฮอมา
จบเลย
เอ้ยแต่มันก็ยิงกูไม่ได้นี่หว่ากระจกกูไม่แตก
ฮอเติมน้ำมันเหรอฮอทำอะไรวะ ฮะ
ใช่ใช่พี่
ฮอทำอะไรวะ อ๋อเขาปรับมาจากยี่สิบห้าหรอ ต้อง ผมว่ายี่สิบนาทีมันไวไปหน่อย
อ๋อฮอหมอไอ้เหี้ย
ชนเลยมึงบัมมาเลยมึงบัมได้
ฮอหมอหรือตำรวจวะ
บัมมันบัมมันบัมมัน มันบัมได้นะเว้ยฮออ่ะฮอมันบัมได้ ไอ้เหี้ยตำรวจแม่งบื้อจริงด้วยวะตามที่เขาบอก บื้อไหมเนี่ย
เฮ้ยมัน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 ชักกระเยอะกับกูฮออะ
บัมเลย
มันชาร์จมาเร็ว
ลงดีกว่าลงดีกว่าลงเอาปืนมาไล่มันดีกว่า ที่กูไม่ไว้ใจฮอคนนี้เลยว่ะ
เฮ้ยมันลงไปรับตำรวจปะวะไอ้เหี้ยเฮ้ยมันลงไปรับตำรวจ
เออสวยสวยสวยมันฉลาด สวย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  สวยสวยสวย สวยสวยสวยไปหย่อนเพื่อน ไปหย่อนดีๆไปหย่อนดีๆ
ไม่เป็นไรปล่อยปล่อยมันยิงกระจกผมไม่
มึงไปหย่อนข้างบนดี มึงไปหย่อนข้างบนข้างหลัง เฮ้ยมันขับหอเป็นปะวะ เฮ้ยมันขับหอไม่เป็นว่ะ มึงมึงโอ้ยเฮียเอ้ยหนึ่งนาทีกับการที่มึงต้องเล็งเนี่ย เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ โอ้โหยหลวดอย่างโง่อ่ะมึงจอดเนี่ยมึงจอดตรงเนี้ยเนี่ยจอดข้างหลังเนี่ย มันทำอะไรวะ โอ้ยเฮียตำรวจ โอ้โห
เฮ้ยตำรวจแม่งชักกระเยอะกับกูอยู่ข้างบนนี่อ่ะ
มึงจอดส่งเพื่อนดีเออ แล้วจอดตรงนั้นแล้วเพื่อนตายกูบอกให้
โง่
เออไม่เออ
เอาชนนะชนนะชนนะขวางชนนะ ขวางกูชนนะ
อืมนี่อ่ะ ตำรวจเท่าไหร่ยี่สิบเอ็ดเออแต่ยี่สิบน้อยจัดเลยว่ะ ไป nerf ลงเพราะว่าแก๊งสีชมพูใช่ไหมเขาไม่ได้เขาไม่คิดถึงรถเว้ยเอาจริงๆป่ะแก๊งสีชมพูรถเขาไม่เยอะอ่ะแล้วคนเขาก็น้อยอ่ะมันอุ้มไม่ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าคนยี่สิบคนแล้วรถรถรถโหดทุกคนอ่ะยี่สิบคนนี่หมูจัดเลยนะ
เฮ้ย
สวย
เฮ้ยรอบนี้มันยิงโดนว่ะ
สวย สวยสวยสวย
เอ้ยกูล่วงนะช่วยบัมหน่อย หลัง หลังสภา แตกสองแตกสองโดนไล่บัมแล้ว
เกมละ
เหลือเหลือไม่ถึงสิบนาทีโอ้ไม่มีใครมาช่วยเลย โหลครับโหลครับใครมีว่างครับ
ไอ้ไอ้ตัวนี้ก่อนมันง่ายจัด
ลวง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 
ไอ้ตัวเดียวสาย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 ไอ้ตัวนี้ก่อนมันง่ายจัดแต่กูพูดเลย สวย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 เหี้ยเอ้ยโอ้โห
ตำรวจไม่ไม่แย่งศพดิตำรวจมึงไม่แดกอะน้อง
ไอ้เหี้ย อ้าวมึงยังไงเนี่ยลักกี้ สวยสวย
มึงไม่ลงไปแดกกับน้อง
เหี้ยโอ้ยคนที่ช่วยกูเป็นไอ้ลักกี้ว่ะ
ต่อไปแล้วเลยเจ็ดนาที
รอบมายัง
มาดิไอ้กายมาดิ
สองเพิ่มนะเว้ยมึงฟังนะเว้ย
สามคน
เหลือสามเคสเหรอ ไหนดูดิ
ต้องไปรับมาตินยังเนี่ย
มึงช่วยได้ป่ะน้องมึงช่วยได้ป่ะ
สามเคสสามเคสเหลือสามเคส
แม่งอุ้มอย่างโง่เลย
เออสวยงาม
กำลังวิ่งไปทาง
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ทางขึ้นอ่ะทางขึ้นเขาเคน
แม่งไม่มาส่งกูเลยว่ะไอ้สัส
เขาจะตู้คือตรงไหนผมไม่รู้จักว่ะ
พี่ไอ้บิ๊กมันไม่มีวอลนะ
เฮ้ยฮัลโหลโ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 ล
ของแครอท
โล ไปด้วยครับใครเนี่ย
ตินตินวิ่งลงมาถนนดำได้ปะ
ผมอยู่ข้างบนสุดเลยเพื่อน
เออเอาดิแบงค์เอาดิหาหามาดิอ่าช่วยเพื่อนดิ
นี่รถมัน
กำลัง รอเฮ้ยพี่ขับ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  เฮียหน้าไม่แต่งไอ้สัตว์
ผมโดนตลอช่วยมาแล้วผมปล้นรถ
เฮียหน้าไม่แต่งว่ะไอ้สัตว์
ติดฟ้าแล้วบอกนะ
เฮ้ยรถโคตรแรงอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครมีเงินให้ยืมเปล่าวะกูจะแต่งรถว่ะ
เอยจะไปถึงแบบขนาดโพไม้
มาติน มาตินมีเงินไหมจ๊ะ ใครมีเงินเกี่ยวเยอะไหมจ๊ะ
ผมซื้อ
เวทวันมีเงินเกี่ยวเยอะไหมเวทวัน
เพิ่งไปสอยดาวกันมาเนี่ย
ไม่มีหรอโอ้ยเหี้ยไม่มีเงินกันเลยหรอแก๊งกูเนี่ย
ไม่มีเงินเลยพี่เอารถไป
มีแต่คนแบบรวมของสอยดาวทั้งนั้นเลยพี่ตอนนี้
โอ้ยเหี้ยมึงปัญญาอ่อนเนี่ยมันต้องไปเล่นสอยดาวด้วยวะ โอ้ ไอ้เหี้ยสอยดาวไอ้เหี้ยมึงก็รู้อยู่แล้วว่ามันหลอกควาย
เอาไปซื้อพี่ซื้อคุ้มกว่า
โอ้ยอย่าแก๊งกูน่าจะแพ้แล้วล่ะไอ้สัตว์ดูจากทรง ผ่านใครเนี่ยผ่านพวกเราเองวะเนี่ย
มาติน
ไป เดี๋ยวจะไปสุดจะไป
ได้ไปรับเพื่อนที
อันนึงนะ
ข่าวอ่ะไปตลอด
เฮ้ยมันอยู่ด้านขวานี่เขาเครอดแล้วเหรอ
รอดได้ของเป็นวัน
ข้างบนอ่ะ
เหลือเคสสุดท้ายเหรอ
แต่แต่ไม่ไม่บนไม่บนเยอะนะ
สุดท้ายอยู่ตรงบ้าน แอล จี อาร์
ติดติดติดคุกกี่นาทีวะติดคุกกี่นาทีวะ
อยู่ชีเปลือยแล้วใช่ปะ
ชั่วโมง
ใช่อยู่ชีเปลือยเลยตอนนี้
ชั่วโมงเหรอครึ่งชั่วโมงเหรอ
นาทีว่า
เดี๋ยวไปซัดแม่งเดี๋ยวไปซัดแม่งตรงรอบคุกดิเดี๋ยวไปซัดแม่งตรงรอบคุกเว้ยฟังกู
ต้นเลยอ่ะต้นทางขึ้นเลย
ยี่สิบนาทีพี่ติดคุกอ่ะ
ต้นทางขึ้น โอเค
น้อยจังอ่ะ ไม่น้อยจังอ่ะ
ชีเปลือยนะ
บอกยี่สิบอะตอนเราบอกยี่สิบนาที
เซิร์ฟผมโดนอุ้มไปสองนาทีผมรอดเลย
อ้าว
ไม่โดนนี่นะโดนดักเท้านะ
เฮ้ยมันอยู่ฝั่งนู้นมันอยู่ฝั่งนู้นไปเอามันหน่อยเคสสุดท้ายเหลือประมาณหกนาที